ขอพรประเสริฐที่จะให้ในวันนี้จงบังเกิดกับโยมทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ด้วยและที่มาใหม่ด้วย อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภรวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวลาโสกาสัจจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังราพังโสติภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจโปคังบุตรีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตรัง ขอพรทั้งหลายจงบังเกิดแก่โยมทุกท่าน หากท่านใดที่ยัง มีจิตใจที่กระด้างกระเดื่องอยู่ ยังเป็นกรรมที่บังทำอยู่ขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมใจ อาตมาจะพาขอขมากรรมแบบบทสั้นๆข้าพุทธเจ้าทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ในขณะนี้หากมีจิตหนึ่งจิตใดที่ยังขุ่นที่ยังข้องที่ยังคาที่ยังไม่สามารถละปล่อยวางได้บัดนี้ข้าพุทธเจ้า บอกชื่อนะขอน้อมรับพรนั้นด้วยความจริงใจขอให้วิบากกรรมทั้งหลาย จงผ่อนจงคลายจงหายไปข้าพุทธเจ้าสำนึกในกรรมนั้นแล้ว จากนี้ต่อไปขอ มุ่งทำแต่ความดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่มั่นคง วันนี้อาตมาจะพูดถึงเรื่อง โพสามกิ่งในศาสนาบ้านเรานะท่านทั้งหลายที่ อยู่ใต้ร่มโพโพสามกิ่งมีกิ่งกิ่งหนึ่งคือกิ่งพุทธะ กิ่งที่สองคือกิ่งธรรมะ กิ่งที่สามคือกิ่งสังฆะ ท่านทั้งหลายคือผู้ที่ดูแล ต้นโพนี้ให้เจริญงอกงามดังพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่า ศาสนาเราจะยืนยาวไปถึง ห้าพัน ปี ทำยังไงจะถึงล่ะก็ญาติโยมทั้งหลายที่ช่วยกันดูแล ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินในศาสนาเรา อย่างกิ่งพุทธะเราก็น้อม เราก็สวดมนต์ในกิ่งธรรมะแล้วก็ภิกษุสงฆ์ เป็นผู้ที่ ดำรงเผยแผ่ศาสนาเรา เราเห็นกันหรือเปล่าว่าทุกวันนี้นะ กิ่งโพเรา เริ่มจะ เหี่ยวลงบ้าง มีแมงกินบ้าง หลายๆคนเข้ามานั่งพัก ที่ใต้ร่มโพ แล้วก็ทิ้งปฏิกูลเอาไว้ก็มี ทำลายต้นโพก็มี พยายามตัด พยายามหักหาผลประโยชน์จากร่มโพเรา แม้กระทั่งกิ่งโพเองก็มีนะ กิ่งภิกษุสงฆ์ก็มีที่พยายามออกนอกรีตนอกทาง อย่างกิ่งธรรมะ กิ่งธรรมะนี่เป็นของภิกษุสงฆ์บ้าง และเป็นของญาติโยมทั้งหลายที่ช่วยกัน ดูแลศึกษา เพราะว่า ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็จะไม่รู้ว่าความเป็นจริงเป็นสิ่งใด แต่ว่าการศึกษาต้องมี การวิเคราะห์การแยกแยะ มันถึงจะไปด้วยกันได้ แล้วก็การที่คนเราพยายามทำในสิ่งที่ผิดนั้น เราต้องให้อภัยบุคคลนั้นด้วย บุคคลมีวิบากนะ มีวิบาก บางคนรู้ว่าสิ่งนี้ผิด แต่ไม่สามารถที่จะ ลดละเลิกมันได้ นั่นคือ วิบากกรรมในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ มันไม่หายนะ เมื่อเราเห็นแล้ว เราต้องให้โอกาสกัน ให้โอกาสในบุคคลที่ทำผิดบ้าง อย่าพยายามซ้ำเติมกัน อย่าพยายามปิดกั้นถนนของคนที่กำลังลำบาก อย่าพยายามปิดกั้นปิดบังตัดโอกาสบุคคลอื่น มันจะวิ่งเข้ามาหาเรา อย่าพยายามใส่ไฟบุคคลอื่น จงให้นั่นแหละ เมื่อเราให้แล้วนั่นแหละคือ ธรรมะ พุทธองค์ได้ซึมเข้าไปในตัวเราแล้ว พรประเสริฐทั้งหลายที่อาตมา สวดเมื่อ ต้นหัวม้วนคลิปนะ ก็จะบังเกิดกับท่าน ณ ปัจจุบันนี้เราจะมีจิตใจที่เย็นลง สงบลง ร่มรื่นลง พรที่ท่านปรารถนาทุกอย่าง บางคนเจ็บป่วย ก็จะหาย พ่อแม่เจ็บป่วย สิ่งใดที่จะได้จากเรา ถ้าบอกว่าถ้าบุคคลนั้นไม่ทำบุญ บุคคลอื่นทำบุญ แล้วมันจะได้กันหรือ แต่ว่าอาตมาเคยพูดเรื่องของคำว่า จิต จิตที่มอบให้แก่กัน คือพลังความคิด มันจะเป็นเหมือนการกระตุ้นให้บุคคลที่เจ็บป่วยอยู่ ได้รู้สึกว่า ดีขึ้น มีแรงกระตุ้นขึ้น เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเราจะอยู่ได้ เพราะท่าน ทุกๆคนช่วยกันทนุบำรุงโพสามกิ่งนี้ พุทธะเป็นกิ่งหลัก ธรรมะเป็นกิ่งรอง และสังฆะก็แผ่ออกไป กิ่ง